วันนี้พาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่ อำเภอทองผาภูมิครับ ไปเที่ยวแบบสไตล์กางเต็นท์บ้างครับ ก็ เอารถ Fortuner มา แล้วก็ ตอนแรกว่าจะมานอนในรถนะครับ แต่ก็เปลี่ยนใจละ เดี๋ยวเรานอนในเต็นท์ ไม่มีอะไรมากครับ ที่อำเภอทองผาภูมิก็มีป่ามีเขามีน้ำนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันว่าที่ไร่ วิมานดินเนี่ยครับทองผาภูมิเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเมื่อกี้สั่นสะเทือนมากครับ โอเคครับ
ถึงแล้วครับที่พักของเราบ้านไร่วิมานดินอำเภอทองผาภูมิ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันครับ อาคารที่เห็นอยู่ด้านหน้าจะเป็น station หลักของเขานะครับ พอเราเดินไปดูตามทางบรรยากาศเนี่ยเงียบสงบมากครับ ด้านซ้ายของอาคารที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับ ปิดล็อกแต่ก็น่าจะเป็นพื้นที่ของส่วนตัวนะครับของเจ้าของเขานะครับ เราก็จะไม่ยุ่ง เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างหน้าเพื่อไปตรงที่ระเบียงนะครับ จะเป็นพื้นที่สำหรับทานอาหารเช้าของผู้เข้าพักแบบบ้านหลัง ซึ่งก็จะมีอาหารประเภทพวกข้าวต้มขนมปังกาแฟ ให้บริการอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็บนพื้นที่ตรงนี้สามารถมองเห็นบรรยากาศของลานกางเต็นท์ด้านหน้าได้เป็นอย่างดีครับ ไป ตอนนี้เดี๋ยวเราไปกางเต็นท์ของเราก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านชมบรรยากาศโดยรอบๆของสถานที่แห่งนี้กันครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบความเงียบสงบนะครับ ที่นี่ตอบโจทย์มากเลยนะครับ เรียกว่าเงียบสงบแล้วก็บรรยากาศดีมากๆ ท่านจะได้ฟังเสียงนกร้อง เสียงจักจั่นเสียงจิ้งหรีด เสียงธรรมชาติที่บำบัดสายหมอกต่างๆทำให้เราเพลิดเพลินมากๆเลยนะครับ กับสถานที่แห่งนี้นะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองแวะเวียนมาดูครับ เงียบได้ใจเลยทีเดียวครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของที่นี่นะครับ ที่พักนี้ติดลำธารครับ น้ำที่ใสมากครับ มีภูเขาปะทะอยู่ด้านหน้า สบายตาสบายใจได้ผ่อนคลายจริงๆครับอ๋อใครที่อยากจะกางเต็นท์ริมน้ำเนี่ยหินเยอะหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกรถบ้านหรือว่า rooftop เต็นท์บนหลังคา พวกนี้นอนชิดติดน้ำได้สบายเลยนะครับ เรียกว่าชิลๆริมน้ำเลย ส่วนชาวเต็นท์ก็ถอยหลังมาสักหน่อยหญ้าก็จะนุ่มนวลอยู่พอสมควรเลยละครับ และที่เห็นอาคารสีฟ้าไกลๆนั้นคือห้องน้ำครับ เพื่อไว้ให้บริการกับผู้กางเต็นท์ที่อยู่ในโซนนั้นนะครับ ซึ่งโซนนั้นจะอยู่ติดกับที่พักแบบบ้านหลังครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศแบบบ้านหลังกันนะครับ เป็นบ้านพักแบบติดแอร์นะครับ เป็นหลังๆ มีทั้งหมดเนี่ย4หลังนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศว่าลักษณะจะเป็นยังไงครับ อีกสิ่งหนึ่งที่จะบอกเพื่อนๆนะครับลานกางเต็นท์มีไฟฟ้าให้บริการครับ เพื่อนๆก็เตรียมปลั๊กไฟมานะครับ เพื่อจะได้ใช้ไฟอย่างเต็มที่นะครับ และก็หลังจากนี้ผมขอพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศของการกางเต็นท์ของทีมงานผมที่ไปร่วมกันในวันนั้นนะครับ ไปดูกันยาวๆเลยนะครับ
เยี่ยม เฮ้ยเก่งว่ะ สวยสวยมากสวยมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่แต่ตรง ไม่ต้องตรง อ๋อโอเคไม่เอิดเตย
เสียงน่ารัก
ไม่ตรง อ่ะ
เจ๊พอใจทำไมจะกลับไม่ได้ เบียดตะกล้องทำไมอ่ะ ว้าว ว้าวว้าว
เอาแต่เอาเก็บ เอาโบโลน่าใส่ เอาบ้าโบโลเอาบ้า
ดูดิ โชว์เลยโชว์เลยอันนี้หนูโชว์เลย
โอ้
และนี่คือบรรยากาศบางส่วนของบ้านไร่วิมานดินที่เรานำมาให้ทุกท่านได้ชมกัน
แบบไหน
หลังจากนี้เราจะเดินทางกันต่อนะครับ ไปเที่ยวกันต่อครับ
โอ้ย ทางคดเคี้ยวน่าดูฮะ ถนนทำใหม่แล้ว สำหรับการเดินทางไปเที่ยวปิล็อกครับ แล้วก็ บ้านอีต่อง น้ำตกจ๊อกกระดิ่งซึ่งทั้ง3ที่เนี้ยเดี๋ยวเราจะเดินทางไป ถ้าใครเคยมาจะรู้ฮะว่า เส้นทางเนี่ยคดอย่างเงี้ยฮะโค้งคดสนุกสนานเลยทีเดียวนะฮะครั้งหนึ่งเนี่ยผมเคยมาด้วยรถมอเตอร์ไซค์นะ ปีล็อก15 โลโอเคไปลุย เส้นทางก็จะคดเคี้ยวประมาณนี้นะครับ สนุกดีเหมือนกัน ก็ตอนนี้ ประมาณ15 โล โดยประมาณเดี๋ยวเราจะไปที่ น้ำตกจ๊อกกระดิ่งก่อนอันนี้น้ำตกเนี่ยยังไม่เคยไปเลยนะครับ สมัยก่อนที่เคยมาก็เคยมาเนินช้างศึกเคยมาปีล็อกอะไรพวกเนี้ย ก็มาอยู่ เส้นทางก็ ประมาณที่ทุกคนเห็นเลย คดๆอย่างนี้นะแต่ตอนนี้เขาก็เริ่มทำถนนทำอะไรกันอยู่นะครับ แต่เราลอยๆไป สวย มาเยี่ยม น้ำตก จ๊อกกระดิ่ง ไม่ใช่ดิ่งนะดิ่นโอเค เดี๋ยวเป้าหมายแรกเราจะไปที่น้ำตกนี้ก่อนเลย เขาว่าสวยเขาว่าดี บรรยากาศก็ดีด้วยตอนนี้ ชาวแก๊งมอเตอร์ไซค์ของผมก็น่าจะนำหน้าไปละเดี๋ยวผมตามไป ดูบรรยากาศนิดนึง เย็นมากตอนนี้อากาศ 24 องศา 24 องศา ชิวๆเลยอ่ะ ที่รักษาความปลอดภัยนะครับ นั้นใครที่จะมาเที่ยวก็ไม่ต้องกังวลครับ ถนนใช้ได้มีป้ายสัญลักษณ์มีเจ้าหน้าที่ดูแล เพียงแค่ตั้งสติในการเดินทาง อย่าอยู่บนความประมาทก็พอนะฮะ
ไป ลุย
300 เมตรโอ้โหโชคดีนะ
ผู้ใหญ่ 40 เด็ก 20 ค่าจอดรถ 20 บาท
อุทยานทองผาภูมิ
ย่า
คู่หน่อยคู่หน่อยเร็วเร็วจอดจอด อ๋ออันนี้ช่องโตเต๋ใช่ไหม
ช่างโตเต๋ครับช่างโตเต๋ครับคู่หูครับ
โตเต๋ไรเดอร์ยังอยู่เหรอ
ยังอยู่ฮะ ดูป่าพูดสิ อยู่แบบกระท่อนกระแท่น ไปเดี๋ยวไปดูน้ำตกกันถึงแล้วครับ ไปดูกัน คุ้มค่าการเดินทางครับ สวยมากครับสวยมาก โชคดีด้วยบรรยากาศดีด้วยตอนที่มาตอนนี้ คือมันไม่มีแดดมันก็เลยโอเคเลย นอกจากไม่มีแดดแล้วคนก็น้อยด้วยถือว่าดีครับ น้ำตกจ๊อกกระดิ่นนะครับ มีข้อมูลว่าชื่อเดิมเนี่ยเป็น พม่าเขาเรียกก๊อกกระดานครับ นี่คือกฎกติกาไปไม่เป็นไร เพื่อนๆครับตอนนี้ผมอยู่ที่ น้ำตกที่ใกล้มากเลย นี่บรรยากาศอย่างใกล้นะครับผม ดูกัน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 นี่ดูกัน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  โอ้ มาแล้ว ยอดเลย นะครับ ก็มีโอกาสได้มา
น้ำเย็นอ่ะ
ลุยน้ำใสมาก น้ำใสจริงๆ น้ำใสเหมือนทะเลเลยนะครับดูเพื่อนๆดูครับ น้ำใสเหมือนทะเลเลย สุดยอดจริงๆครับผม แน่นอนจริง โอ้คุ้มค่าจริงๆครับไหน โชว์ของหน่อย ไหนงดงามเพื่อนๆครับถึงเวลาที่ต้องเดินทางต่อแล้ว และนี่ก็คือน้ำตกจ๊อกกระดิ่นนะครับคุ้มค่าที่ได้เดินทางมา น้ำใสดุจทะเลครับ มีความเขียวความใสเขียวมรกตสุดยอดต้องไปให้ได้ และก็มาจนได้จ๊อกกระดิ่นครับไป
เพื่อนๆ เราอยู่ที่จุดชมวิวเนินช้างศึก โอ้ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
ใครเข็มขัดไว้ไหม
เรียกว่าไม่เห็นทางกันแล้ว ต้องระมัดระวังกันหน่อยครับ หนทางก็ยัง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มา อีกนิดเดียวถึงแล้ว นี่แหละที่เขาเรียกว่าจุดชมวิว เนินช้างศึก ไม่เห็นอะไรเลย นิดนึง แต่เราก็มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจอดรถตรงไหนดีนะ จอดตรงนี้แหละ จอดตรงนี้แหละ ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะครับ บนจุดชมวิวเนินช้างศึก ซึ่งตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นไปบนฐานปฏิบัติการช้างศึกนะครับ ข้างบน แต่เขาห้ามเราเข้าแน่ๆ เราก็ดูวิวตรงนี้แล้วกัน เพราะป้ายบอกว่าห้ามเข้านะครับ ปกติก็จะเข้าไป วันนี้เราไม่เข้าดีกว่า เราชมวิวตรงนี้ดีกว่า เป็นไงสาวๆ เห็นอะไรกันบ้างไหม เห็นอะไรกันบ้างไหม มองอะไรไม่เห็นเลยนะครับ โอ้โห <laughs> ดูรถเราครับ เราเริ่มจะมองไม่เห็นรถของเราแล้ว ท่านใดที่ยังไม่เคยมา ผมก็ถือว่ามาเที่ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ แต่หลายท่านก็คงเคยมาแล้วก็ไม่เป็นไร อนุสรณ์สถานพลเอกตะวันเรืองศรี นะครับ ข้างหน้านู้นเนี่ยปกติเราต้องขึ้นไปได้นะครับ แต่ผมคิดว่าก็ไม่เป็นไร มันก็คงไม่แตกต่างจาก ตรงนี้แล้วแหละ เพราะว่าตอนนี้หมอกเยอะมาก เดี๋ยวตอนเราลงเนี่ย เดี๋ยวก็รู้นะฮะ ว่าจะเป็นเช่นไร ดูบรรยากาศกันไป
ชมหมอกบนเนินช้างศึกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินทางต่อแล้วกันนะครับ เราขึ้นไปบนนั้นไม่ได้นะครับเขาติดป้ายห้ามเราต้องเคารพกติกาครับ แล้วเดี๋ยวเราน่าจะไปที่ปิล็อกต่อเลยครับไป ขึ้นรถดีกว่าครับไปเจอกัน ยูฮู
ขอปั๊มเหรอ
แวะไปแวะไปจ๊อกกระดิ่งจ๊อกกระดิ่งสวยจริง สวยจริงสวยจริง
แพ้กันเลยดิ
ไม่ไกลไม่ไกล
พี่มีถ่ายวิดีโอไหมป่ะ
ถ่ายไว้
เดี๋ยวขอด้วยนะ
ได้ได้เยอะแยะมากมาย
พี่มาทำไมครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านอีต่องนะครับ หรือเหมืองปีล็อกนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันดี นอกจากไม่มีแดดบรรยากาศชิวๆแล้ว เติมความเหงาด้วยการที่ ไม่ค่อยมีคนเนื่องจากวันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ประมาณ3 โมงกว่าละ ดูบรรยากาศครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินดู เพลินๆนะครับที่ บ้านอีต่อง หลายๆคนคงเคยมา เราก็พามาอีกครับไป
ครับผมก็ขออนุญาตปิดคลิปนะฮะทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีไว้ที่แห่งนี้ครับคือเขื่อนวชิราลงกรณ์ครับ เป็นของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ชมบรรยากาศนะครับแล้วก็ล่ำลากันไปในคลิปนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ